อยู่กับกูนะนี่
เจ็บบ่ล่ะ
เออเอา
กูบอกเลยซ้ำไหนแท้
เออ
แน่น
เข้าไปล่างเลยเนี่ย
กลับไปบ้านกะไปย่างจักหน่อย
เออ
โอ้พี่บีมพี่บีมพลาดครับพี่บีมสะบัด
สเต็ปเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าผมไล่สเตอร์มาใหม่นะครับผมเป็นสิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมตอนใส่สิบสี่ ยี่สิบสี่วิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปสี่สิบเจ็ดมิลนะครับผม สี่สิบเจ็ดมิลแคมท่อสเตอร์นะครับเรือนนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับหัวฉีดนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้ผมจะไปทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับนี่ฝนฝนก็จะตกแล้วทุกคน
ขอขัดจังหวะความสนุกสักครู่นะครับก่อนจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับผมสำหรับใครที่กำลังหางบไปเที่ยวหรือว่าหาตังมาซื้ออะไรแต่งรถนะครับผมลองมาดูที่นี่นะครับผม แอท วี สามหกเก้า นะครับของแท้แน่นอนนะครับที่นี่นะครับผมนะเปิดใจลองดูนะครับผมที่นี่นะครับแอดมินบริการดีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผม คือแบบดีอะที่นี่นะเปิดใจลองดูนะครับ แอท วี สามหกเก้า นะครับผมของแท้แน่นอนนะฮะ
โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอ่าคลิปนี้เราก็จะไป test อ่าน้องเขี้ยวกุดของเรานะครับผมไป test ดูนะครับว่าหลังจากที่เราประกอบเครื่องขึ้นมาใหม่นะครับผม ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปสิบกว่าวันเลยนะครับเกือบยี่สิบวันเลยนะครับอ่าคลิปนี้เราก็จะไปถ่ายคลิปกันนะครับผมน่าจะมีต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่ารถเราก็เสร็จแล้วนะครับ ไปกับพี่เอกนะครับแล้วก็ เพื่อนนะครับที่ออกไปก่อนนะครับรถพี่บีมนะครับพี่บีมอยู่ข้างหน้านะครับพี่บีมออกไปก่อนแล้วนะครับผม เราก็มาออกจากบ้านมาเติมน้ำมันก่อนนะครับ อ่ะเราก็ สเต็ปเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าผมไล่สเตอร์มาใหม่นะครับผมเป็นสิบสี่ ยี่สิบห้านะครับผมตอนใส่สิบสี่ ยี่สิบสี่วิ่งไม่ค่อยออกเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเต็ปสี่สิบเจ็ดมิลนะครับผม สี่สิบเจ็ดมิลแคมท่อสเตอร์นะครับเรือนนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับหัวฉีดนะครับผม อ่ะ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมไว้ผมจะไปทำคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับนี่ฝนฝนก็จะตกแล้วทุกคน เอ่อกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม นี่ฝนก็จะตกแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวผมรีบไปรีบกลับดีกว่านะครับผม ไปทุกคน จับกล้องไว้หนึ่งอ่าไว้เจอกันถนนใหญ่นะครับทุกคน
A few moments later.
อ่ะตอนนี้ก็มาถึงถนนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะวิ่งไปทาง ซี เจ นนทองนะครับผมไม่วิ่งไกลนะครับฝนมันจะตกแล้วนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวถอนเกียร์ไปนึงนะฮะ อ่าเราไม่วิ่งไกลนะฮะวิ่งไป ซี เจ แล้วก็เอารถโซนิกไปส่งด้วยนะครับผม
รถขนส่งไหนไม่รู้ครับ
<laughs> ตอนนี้รถรถขนส่งของไปไหนแล้วไม่รู้นะฮะ ปลาคันเร่งค้างนะครับผม อ่าทุกคนนะครับใครที่ชอบคลิปวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไปรับชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเลี้ยวทางวัดป่าบ้านกุดเรานะครับผมก็จะโค้งขึ้นไปสุดทางอยู่จีเจนะครับผม ไปไปกันเลยดีกว่าทุกคนไป ไปทุกคนไป โอ้ได้อยู่นะทุกคนได้อยู่ อ่าฝนตกเจ็บหน้าทุกคน เจ็บหน้าเจ็บตาหมด นี่นะทุกคนก็มาลองวิ่งดูเฉยๆนะครับ ว่ามันจะวิ่งได้ไหมนะครับทุกคนแต่ก็ วิ่งได้นะครับเกียร์สี่ก็ไม่ได้ห้อยแล้วนะครับผม อ่าทีนี้เราก็จะไปจับตีกันดูนะครับผมแต่ไม่ใช่คลิปนี้นะ อ่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ฝนมันตกนะครับทางวิ่งไม่ค่อยดีนะครับผม โอ้ เอาแค่อยู่ครับ
ไม่ค่อยมาเลยว่ะทุกคนเฮ้ย เจ็บ
มึงอยู่กับกูได้ดิ
เจ็บบ่ล่ะ
เออเออเอา
กูบอกเลยซ้ำไหนแท้
เออแต่ต้องเฝ้าไปล่างเลยเนี่ย
แม่นครับย่างนะ
กลับไปบ้านกะไปย่างจักหน่อย
เออ
แม่น
โอ้พี่บีมพี่บีมพลาดครับพี่บีมสะบัด แต่สะบัดครับพี่บีม
คุมบ่ได้เลยอ่ะเอาไงเลยคุมมาอยู่เลย
อ๋อ
มันใส่มันใส่แหงอีดิ
น้องๆก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับอย่าประมาทนะครับแต่อันนี้ไม่ได้ประมาทดิ อันนี้สี่เลยวะ
พยายามพยายามแล้วพยายามแบบคุมที่สุดแล้วอ่ะ
มันเป็นคลื่นวะ แปะ
มันสะบัดบางทีแล้วนี่สิปึ๊บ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 
เออ
อยู่เสื่อมก็คืออยู่เสื่อมกับกับฟัน
แม่บางทีเลย
ถึงลูกปืนแพงคอแตกแล้วมั้ง มันเลยเอาบ่ค่อยอยู่
เนี่ย
เพื่อนกูเอารถมึงมาล่ม
อืม
เป็นแบบนี้แล้วเนาะแก
โอ้ยทำไมกูโดดทางกูโดดขับมันลงไปพุ่นก็สิบ่เจ็บอะไรไปไหนหรอกนะ
วันที่ กูรถลงมาแล้วมึงเหรอ เย็นมันสะบัดแบบกูล่ม
ที่เจ้าลงอยู่ถนนเลย
มึงถากถนนเนี่ย
แม่มันได้เจ็บอะไร
อันนั้น กูตกกลางทางอยู่ก็รถไปเหยียบคอกู
มึงเนี่ย เนี่ยพังหมดเลย ก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับผมถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนไปนะครับ
แตกฟังเดียวเลยว่ะ
ฝากน้องๆหน่อยพี่เบียม
อันนี้ใจวะใจวะ
พี่เบียมฝากน้องๆหน่อยครับ
ไอ้ก็ขับรถอย่างปลอดภัยครับอย่าใช้ความเร็วเยอะเกินไปแบบผมนะครับ
แม่งคำลงบ่อยกว่านี่ อันนี้ขนาดค่อยๆได้ดิ
<laughs> นี่ขนาดล้มความเร็วห้าสิบหกสิบแล้วเนี่ยทุกคน มันไถพื้นเนาะ
มันไถพื้นมันเลยเป็นอย่างนี้ไง
ปีแล้วมึง มึงมึงมึงได้ล่มใส่ถนนบ่
ลมมันมันมันล่มใส่ถนนเนี่ย
ไหน
มี
ตอนโตก็มันตกใส่ถนน
ผมว่าผมว่ามันสะบัดมาได้คุณว่ะ
เจ้
อ่ะ ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับผมก็ฝากด้วยนะครับเรื่องอุบัติเหตุนะครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับขับรถอย่างระมัดระวังอย่าประมาทนะครับทุกคน ไอ้แดนลองมาเล่าซิมันเป็นยังไงวันนั้นน่ะ <laughs> ตอนนั้นมันเป็นยังไง
ตอนแรกเราก็ขี่ออกมาปกตินี่นะครับ
อ่า
พอเริ่ม ขี่เพิ่มความเร็วขึ้นมานิดหน่อยก็ เกิดอุบัติเหตุสะบัด
อืมก็คือสะบัดล้ม
แม่น
สะบัดล้มนะครับทุกคนแบบยังไงอ่ะก็นึกว่าอัน
ตอนแรกก็นึกว่าทำเล่นนี่แหละมันก็เบาๆ
อ่า
สะบัด
มันสะบัดแบบ
สะบัดเบาๆ
ประมาณว่าแบบนี้ครับทุกคน นะเนี่ยแบบเนี้ย ก็นึกว่าทำเล่นกันทีนี้ เป็นยังไง มันสะบัดแรงขึ้นแรงขึ้น
เอ๊ะใช่แบบตอนแรกก็ประมาณนี้ สั่นไปสั่นมาปั๊บไปอย่างนี้เลยผมไม่อยู่แล้วก็ตกข้างทางไปเลยครับ
อ่าแดนเป็นคนขี่ตามหลังพี่บีมนะครับผมบีมก็ขับไปปกตินะครับแดนคิดว่าทำเล่นนะครับผมที่จริงมันลงข้างทางเลยนะครับผม แบบว่ามันสะบัดนะครับทุกคนทั้งลูกปืนล้อหน้าแตกด้วยนะ ก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะครับพี่บีมก็กลับบ้านไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับพวกเรามาทำคลิปกันต่อนะครับมาปิดคลิปนะครับกล้องก็ถ่ายไม่ทันนะครับตอนนั้นนะ ก็มีเท่าที่เห็นนะครับทุกคน รู้แค่ว่ามันสะบัดนะครับทุกคน พี่บีมตอนนี้ก็ไปล้างแผลทำอะไรเรียบร้อยอยู่ที่บ้านแล้วนะครับให้เพื่อนพาไปอีกคนนึงนะครับพวกผมก็มาปิดคลิปกันนะครับ ครับผมใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าวันต่อๆไปเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้ดูใหม่นะครับทุกคนวันนี้บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถนนลื่นด้วยนะครับทุกคน อ่าผมก็ออกมาเทสเฉยๆนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไปไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน
Can't find a reason why we couldn't get any closer. Can't find a reason why we couldn't get any closer.